สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูน้อยอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้นเรามาเริ่มกันเลย วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนับ1 10 ถึง 20 ในรูปกระจายนะคะ อันนี้นะคะเป็น ตารางนะคะแสดงภาพมัดไม้นะคะ จะมีภาพมัดไม้นะคะที่มีจำนวน 1 มัดเนี่ยคือมีไม้อยู่ทั้งหมด 10 อันนะคะ แล้วก็จะมีที่ไม่ครบ 10 ก็มีนะคะ ไม้ 1 มัดกับ 1 อันนะคะ แสดงจำนวน 11 ไม้ 1 มัดกับอีก 2 อันนะคะ แสดงจำนวน 12 นะคะ ไม้ 1 มัดกับอีก 3 อันนะคะ แสดงจำนวน 13 นะคะ ไม้ 1 มัดกับอีก 4 อันนะคะ แสดงจำนวน 14 ค่ะ ไม้ 1 มัดกับอีก 5 อันนะคะ แสดงจำนวน 15 ค่ะ ต่อมานะคะ ก็มันจะไล่เรียงลำดับลงมาเรื่อยๆนะคะ เป็น 16 17 18 19 นะคะ พอมาถึง 20 นะคะ ก็จะมีไม้ทั้งหมด 2 มัดนะคะ ไม้ 2 มัดนะคะ แสดงจำนวน 20 ค่ะ จากภาพนะคะ มีไม้ 1 มัดกับอีก 1 อันนะคะ เขียนแสดงจำนวนมัด ไม้ได้1 สิบกับ 1 หน่วยนะคะ เขียนแสดงจำนวนจากภาพได้ 10 กับ 1 นะคะ 10 กับ 1 รวมกันได้ 11 นะคะ 11 คือ 10 กับ 1 หรือ 10 บวก 1 11 เขียนในรูปกระจายได้ 11 เท่ากับ 10 บวก 1 นะคะ ต่อมานะคะ เป็นแผ่นตารางภาพมัดไม้แสดงการเขียนจำนวนนับ 11 ในรูปกระจายนะคะ ต่อมานะคะ เขียนแสดงจำนวนมัดไม้ได้1 สิบกับ 5 หน่วยนะคะ ก็คือมีไม้ที่มัดรวมกันเต็ม 10 อยู่ 1 มัดนะคะ แล้วก็กับอีก 5 อันนะคะ เขียนแสดงจำนวนจากภาพได้ 10 กับ 5 นะคะ 10 กับ 5 รวมกันได้ 15 นะคะ 15 คือ 10 กับ 5 หรือ 10 บวก 5 ค่ะ 15 เขียนในรูปกระจายได้ คือ 15 เท่ากับ 10 บวก 5 ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นแผ่นตารางภาพมัดไม้แสดงการเขียนจำนวนนับ 15 ในรูปกระจายนะคะ ต่อมาค่ะ เขียนแสดงจำนวนมัดไม้ได้2 10กับ0หน่วยนะคะ เพราะว่ามีมัดไม้นะคะจำนวนเต็ม10ทั้ง2มัดเลยนะคะ เขียนแสดงจำนวนจากภาพได้20กับ0นะคะ20กับ0รวมกันได้20ค่ะ20คือ20กับ0หรือ20บวก0นะคะ20เขียนในรูปกระจายได้20เท่ากับ20บวก0นะคะ ต่อมานะคะเป็นแผ่นตารางภาพมัดไม้แสดงการเขียนจำนวนนับ20ในรูปกระจายนะคะ เรื่องที่2นะคะ หลัก ค่าของเลขโดดในหลัก10และหลักหน่วยของจำนวน10ถึง20นะคะ ค่ะครูก็มีตารางมาให้นะคะ แสดงจำนวน10ถึง20นะคะ ที่เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยนะคะ10เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยได้เป็น1 10กับ0หน่วยนะคะ11เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยได้เป็น1 10กับ1หน่วยนะคะ12เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยได้เป็น1 10กับ2หน่วยนะคะ18เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยได้เป็น1 10กับ8หน่วยนะคะ19เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วย ได้เป็น1 10กับ9หน่วยนะคะ20เขียนอยู่ในรูป10กับหน่วยได้เป็น2 10กับ0หน่วยนะคะ จากภาพนะคะมัดไม้แสดงจำนวน15นะคะ เขียนแสดงจำนวนมัดไม้ได้อย่างไร ก็คือ1 10กับ5หน่วยนะคะ แล้วก็มาแยกนะคะเป็นหลัก10กับหลักหน่วยนะคะ หลัก10ก็คือ1นะคะหลักหน่วยก็คือ5ค่ะ1ในหลัก10นะคะมีค่าเป็น10 5ในหลักหน่วยมีค่าเป็น5 15เป็นจำนวน2หลักที่มี1อยู่ในหลัก10และ5อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง ต่อมานะคะจากภาพมัดไม้แสดงจำนวน20นะคะเพราะว่ามีมัดไม้เป็นจำนวนเต็ม10ทั้ง2มัดเลยนะคะ เขียนแสดงจำนวนมัดไม้ได้อย่างไรนะคะก็เขียนได้ออกมาเป็น2 10กับ0หน่วยนะคะ มี2อยู่ในหลัก10และมี0อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ต่อมานะคะ2ในหลัก10มีค่าเป็น20 0ในหลักหน่วยมีค่าเป็น0นะคะ20เป็นจำนวน2หลักที่มี2อยู่ในหลัก10และ0อยู่ในหลักหน่วยนั่นเอง ต่อมานะคะ หลัก10มี1อยู่ในหลัก10นะคะหลักหน่วยก็คือมี7อยู่ในหลักหน่วยนะคะ1อยู่ในหลัก10มีค่าเป็น10ค่ะ7อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น7นะคะถ้ามีออกมาในรูปแบบนี้นะคะนักเรียนคิดว่าจำนวนนี้คือจำนวนเท่าไหร่คะ ครูเฉลยเลยนะคะมันคือจำนวน17นั่นเอง สรุปนะคะ 10 ถึง 20 เป็นตัวเลขแสดงจำนวนนับที่มี 2 หลักนะคะ คือหลัก 10 และหลักหน่วยนะคะ โดยเลขโดดทางขวา อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ส่วนเลขโดดในทางซ้ายนะคะ อยู่ในหลัก 10 นะคะ ค่ะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในสิ่งที่ครูสอนไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ